สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมนารูโตะนะครับทุกคน ก็คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ทุกคนก็จะเป็นการเล่นโหมดต่างๆ แล้วก็การใช้ท่าทางตัวละครนะครับ แล้วก็การใช้ท่าไม้ตายนั่นเองนะครับทุกคน ในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้จอยในการเล่นถ้าเกิดว่าเราใช้จอยในการเล่นนะครับ ทุกคนมันก็จะไม่มีปุ่มมารบกวนนั่นเองนะครับ ทุกคนอ่าแล้วผมบอกอย่างแรกเลยนะครับเวลาเราเข้าหน้าเมนูนะโหมดที่เราจะเล่นได้นะครับ จะมีอยู่สองโหมดด้วยกันนะครับ ที่ผมแนะนำนะคือโหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็โหมดอันนี้นะครับ ทุกคนอ่าแล้วผมอธิบายในการเล่นสองโหมดนี้ก่อนนะครับ ทุกคน โหมดอันนี้นะครับจะเป็นการดวลกับบอทนะ ก็คือโหมดนี้นะครับบอทจะโจมตีหรือว่าต่อสู้กับเราด้วย ส่วนโหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดที่ดวลกับบอทที่ไม่โจมตีเรานะครับ แล้วก็บอทจะเป็นอมตะนั่นเองนะครับ ทุกคนอ่า ปุ่ม X นะครับก็คือการกดคำว่าตกลงนะครับ ส่วนตัว O นะครับจะเป็นการกดปุ่มย้อนกลับนั่นเองนะครับ ทุกคนอ่าผมก็จะกดโอเคไปเลยนะแบบนี้นะ เมื่อนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ทุกคนสังเกตว่าตรงนี้นะจะเป็นปุ่มด้านล่างตรงนี้มันจะมีอยู่ที่สี่ตัวละครนะให้เรากดคำว่า start นะให้มันขึ้นแบบนี้แล้วเราก็กดมาอันที่สองนะครับ มันจะทำให้เราเล่นได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะเพราะว่ามันจะมีสองตัวละครนะครับในการดวลกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับตัวละครเนี่ยของผมเนี่ยมีค่อนข้างที่เยอะเลยนะเพราะว่าผมได้ทำการลง save ไปแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการลง save อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะเล่นทางด้านของตัวนี้แล้วกันนะครับหนึ่งหางเนาะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะสำหรับ การ์ตูนนารูโตะนะครับ ทุกคน แล้วก็ผมจะดวลกับทางด้านของนารูโตะดีกว่านะครับ อ่าตัวนี้นะครับนารูโตะเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นด่านนี้เลยนะครับ ทุกคน ก็คือผมจะสอนให้เข้าใจที่สุดนะครับ ทุกคนถ้าเกิดว่าผมพูดไวไปก็ ให้ทุกคนนะกอคลิปเอานะครับ ทุกคนอ่าบอกก่อนนะว่า ในเกมนี้นะครับ ทุกคนปุ่มทิศทางเดินนะครับ จะใช้ได้แค่ปุ่มเดียวนะคืออันนี้นะครับ ทุกคนอันล่างตรงนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ ทุกคนอ่าแบบนี้เนาะ มันจะใช้ได้แค่ปุ่มนี้นั่นเองนะครับ ทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มขึ้นลงเนี่ยมันจะไม่เป็นการกระโดดนะครับ ทุกคนปุ่มกระโดดนะครับ จะเป็นปุ่ม X นะครับ ทุกคนก็จะเป็นการกระโดดนะ สามารถกระโดดสองทีได้นะครับ ทุกคนในการกดซ้ำนะ แบบนี้นะครับ อ่ากดสองทีไปเรื่อยนะแล้วก็ปุ่มกระโดดสามารถโจมตีได้ด้วยนะครับ ทุกคน แบบนี้นะครับ ทุกคนนะก็คือกดปุ่มทิศทางด้วยแล้วก็กดปุ่มกระโดดด้วยนะครับ ทุกคนสองครั้งนะ นี่นะครับแบบนี้นะอ่าโอเค ต่อไปนะครับจะเป็นการ กดปุ่มนะครับทางด้านของปุ่มสามเหลี่ยมนะจะเป็นการเปลี่ยนการโจมตีนะครับ ทุกคนอ่ะทุกคนลองสังเกตทางด้านของมุมขวาล่างนะตรงลูกกลิ้งตรงนี้นะมันจะเปลี่ยนนะทุกคนนะผมกดสามเหลี่ยมให้ดูนะ อ่ามันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็จะเป็นการชาร์จพลังด้วยนะสังเกตดูนะครับเห็นไหม นี่นะครับทุกคนอ่าแล้วก็การโจมตีของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ทุกคน อ่าแล้วผมบอกก่อนนะปุ่มสามเหลี่ยมนะก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ทุกคนเอ้ยขออภัยครับปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่เข้าใจก็ดูจาก หน้าจอด้านล่างให้เลยมันจะขึ้นเอาไว้ให้นะครับทุกคนแบบนี้นะไอ้ปุ่มสามเหลี่ยมนะจะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับผมท่านี้จะไม่มีการ combo แต่อย่างใดนะครับทุกคน สามเหลี่ยมแล้วก็รู้ไปแล้วนะครับก็คือการชาร์จพลังแล้วก็การเปลี่ยนการโจมตีนะครับทุกคน แล้วก็ตัว B นะครับจะเป็นการโจมตีปกตินั่นเองนะครับทุกคนแบบนี้เนาะก็คือมันสามารถ combo ได้นะครับโดยการโจมตีอยู่ที่สี่ครั้งนะกดสี่ครั้งรัวๆนะครับทุกคน นี่ครับแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนนะนี่ก็จะเป็นท่าที่เฟี้ยวมากเลยนะครับทุกคนอ่ะต่อไปจะเป็นการใช้ท่านะครับทุกคนก็คือ เอาท่าอะไรนะครับจะเป็นการกดปุ่มทิศทางขึ้นแล้วก็กดปุ่มตัว O พร้อมกันนะกดครั้งเดียวพอนะพร้อมกันนะครับทุกคน อันนี้ผมกดไม่พร้อมกันนะครับ เราต้องดูระยะด้วยนะ นี่นะครับทุกคนเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนี้นะก็คือมันต้องมีระยะในการใช้ท่าด้วยนะครับถ้าเราเข้าใกล้เกินไปก็จะใช้ท่าไม่ติดนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกครั้งนะกดปุ่มทิศทางขึ้นแล้วก็ตัว O พร้อมกันนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับทุกคนนะก็จะเป็นการท่าทางที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือกดปุ่มทิศทางแล้วก็ กดตัว O นะครับทุกคนนะก็คือกดทิศทางลงนะมันจะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นท่าโจมตีระยะใกล้นะครับทุกคนอ่าแบบนี้นะ คือสังเกตเลยว่า damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับส่วนอีกการอีกท่าหนึ่งจะเป็นการ ใช้ combo เป็นการชาร์จนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะต้องกดปุ่มให้ดูนะเดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจก็คือให้กดสามเหลี่ยมนะครับให้ตรง มุมซ้ายล่างนะให้มันเปลี่ยนก่อนให้เป็นแบบนี้แล้วก็กดตัว O ค้างไว้นะครับทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะ อ่าถ้าเกิดใครไม่เข้าใจแล้วผมจะทำให้ดูอีกทีนะก็คือให้กดสามเหลี่ยมหนึ่งครั้ง แล้วก็กดตัว O กดค้างไว้เลยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับจนกว่าท่ามันจะเสร็จนะครับ ต่อไปให้กดสามเหลี่ยมแล้วก็ตัว X นะครับ มันจะเป็นการชาร์จอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับทุกคนแบบนี้นะครับทุกคนนะอ่า โคตรเฟี้ยวนะครับทุกคนเกมนี้เนาะอ่ากดชาร์จไปเรื่อยนะครับทุกคน แบบนี้นะครับทุกคนอ่าต่อไปนะครับจะเป็นการ เปลี่ยนร่างนะครับทุกคนก็คือให้กดตัว L นะครับแต่ตอนนี้ผมยังเปลี่ยนไม่ได้นะก็ไม่รู้เป็นไรนะครับทุกคนตอนนี้มันยังปลดล็อกมันยังล็อกอยู่นะครับทุกคนอ่าตอนนี้มันเลือกที่จะล็อกแล้วนะครับทุกคนก็ให้กด ตัว L นะครับทุกคนจะอยู่ตรงด้านบนเลยนะกดหนึ่งครั้งนะมันก็จะเปลี่ยนนะครับทุกคนแบบนี้นะครับทุกคนนะ ก็ผมจำไม่ได้ว่าการโจมตีของเรามันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ อ่าการโจมตีเปลี่ยนด้วยนะครับทุกคนสังเกตดูว่า เนี่ยครับจากการโจมตีของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยนะผมจะลองชาร์จพลังแล้วโจมตีดูนะ อ๋อแต่ว่าท่านี้ยังเหมือนเดิมนะสำหรับท่าพวกนี้เนาะแต่ว่า damage ดูว่าจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ อะไรผมจะมาบอกวิธีการใช้ท่าไม้ตายกันเลยนะครับทุกคนก็ใช้ท่าไม้ตายนะครับมันต้องอยู่ในระยะนะครับในการโจมตีนะ เราต้องชาร์จจักระนะครับตรงนี้นะให้มันครบก่อนนะครับสังเกตตรงมุมขวาบนก็ได้ซ้ายบนก็ได้นะครับจะมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับทุกคนอ่าระยะการโจมตีจะต้องเป็นระยะใกล้นะครับถ้าเกิดว่าเราโจมตีระยะไกลมันจะว่าวนะครับทุกคนนะแล้วผมจะลองกดให้ดูนะกดสามเหลี่ยมนะครับสามครั้งแล้วก็ตัว U หนึ่งครั้งนะครับแบบไวๆนะ นี่นะครับทุกคนอันนี้คือผมกดว่าวมันก็เลยใช้ไม่ได้ต้องเข้าไปในระยะของมันนะครับทุกคน กดสามเหลี่ยมสามครั้งแล้วก็ตัว U นะครับอ่าแบบนี้คือกดติดแล้วเราก็ต้องกดปุ่มไวๆนะครับทุกคน ถ้าเกิดพลาดนี่ก็คือจบเลยนะอันนี้คือผมพลาดนะครับแต่ว่าท่านะครับมันก็สามารถใช้ได้อยู่แต่ว่า damage ครับจะยังไม่แรงนะครับทุกคน แต่ว่าผมชอบท่าไม้ตายเกมนี้มากเลยเพราะว่ามันเล่นยังไงมันก็ไม่ lag นะแล้วมันก็เวอร์มากนะผมมองว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างสวยนะครับทุกคนนะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็มา บอกความรู้ที่ผมรู้ประมาณนี้นะก็คือผมเล่นประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ใครมี step การเล่นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนก็ในคลิปนี้ผมก็มาสอนประมาณนี้นะครับ